ย่าง
อะไรนะ
เอาไปบ้างกัน ต้มยำอันซี่โครงเธอน่ะสวยน้อย
โอ้โห ข้าวผัดเมื่อวานบ่เนี่ย สั่งแบบเดียวเมื่อวาน
ๆเด็กออกกันว่ามันชอบข้าวผัดปูไง เกลียดว่าสิบ่ได้มาอีกมันมากินเออเดี๋ยวเขาเปล่ากินเขาน่ะ <laughs> เอานี่น้ำจิ้มปอเปี๊ยะไปทางนี้มันจะได้ใกล้กัน
ต้องแต่ง โอ้โห
เออไทยอย่างไรย่ายหนู
บรรยากาศก็ดีกับข้าวก็อร่อยนะคะ
เดี๋ยวของนะ
บอกมีของ
อีหนึ่งสั่งข้าวเหนียวพร้อมค่ะ
การลุงมากินแบบกันเลย
ไม่มันร้อนอยู่มันร้อนอยู่
มอมันหย่ำปากเจ้าของละหนึ่ง
ไม่ต้องพูด
อย่านะฉันจัดการเด็กในห้องมาแล้วนะ
อืมใช่
ฉันจัดการมาแล้วนะฉันไม่ใช่แม่เธอนะฉันจะไม่ใจดีนะไม่ใช่ยายไพนะ
ขอบคุณครับผม
ใช
แพ้ทาง
่
มีมารยาทนะคะกับผู้ใหญ่นะคะ
เรามาหนุ่ม
ใส่ไม่ดี
ต้อง
อยากมากกับอยากมากก็มัว
ใช่อย่างแต่ข้าวโพมา
<laughs>
อยากมาหาวดอมดอม
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวครูแหววจัดการนะ มารยาทต้องมีนะครับ ปาด หอยนางรม
ลองดูดิ
คุ้มค่ากับการรอคอยนับทองสดเลยนะคะ
ลูกมากินดี
เอาตอนนั้น กินแล้วก็กลับ
กับข้าวอร่อยเถียงนาคาเฟ่
ขออนุญาตเบรก10 นาทีนะครับ
ๆโอ๊ยตาดุ
เจอกันกับวงต่อไปแล้วกันนะครับ
อืม เดี๋ยว
อาลุกมากินข้าวเร็ว
วงเดิมนี่แหละ
ๆฮะ
จะได้เป็นวัยรุ่นขึ้นสักหน่อย
อะไรนะ
ยังสิมีวงต่อไปอยู่อย่างไร
ช่วงแรกก็ 90 เก่าๆ เบรก 2เก่ากว่านี้อีก